สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับ เทวดาเจ้าพ่อ 3D ที่เราจะนำเอาเรื่องเล่าหลอนๆที่ได้รับฟังมา มาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ และวันนี้ผมจะนำเสนอเรื่องเล่าสุดหลอน ของนักศึกษาจบใหม่ทั้ง3ที่เพิ่งจบการศึกษาปวช ก็เลยนัดหมายกันว่าจะไปสังสรรค์ ที่เกาะเกาะหนึ่งที่จังหวัดระยอง โดยไปกันเป็นเวลา2 คืน 3 วัน ตอนนั้นทั้ง3ได้ออกเดินทาง ไปกันโดยรถยนต์ของครอบครัวเจมส์ โดยมีเหม่งนั่งคู่และจอนนั่งด้านหลัง กรุงเทพมายังระยองก็ไม่ค่อยไกลกันนัก พวกเขาออกรถในช่วงเช้าก็ถึงในช่วงบ่ายของวัน ในตอนนั้นก็ได้ทำการฝากรถที่ฝั่ง เพราะต้องนั่งเรือข้ามไปยังเกาะที่หมาย ทั้งสามตื่นเต้นในการเที่ยวในครั้งนี้มาก และได้พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ถึงแผนการเที่ยวที่เกาะที่ตนจะไป โดยหลักๆก็จะเน้นไปทางสังสรรค์ ดื่มกินกันอย่างสนุกสนานบริเวณหาด เรือก็มาถึงยังเกาะใน 30 นาที ตอนนั้นก็เป็นเวลาช่วงประมาณบ่ายสาม ทั้งสามเลือกที่จะเดินไปยังห้องพักที่จองไว้ เพราะจะอยู่ห่างออกไปไม่ไกลนัก และจะได้เดินเที่ยวดูรอบๆบรรยากาศไปด้วย ห้องพักของพวกเขาจะเช่าบ้านเป็นหลัง อยู่ติดกับหาดชื่อดังที่เกาะแห่งนี้ บรรยากาศก็จะเห็นทะเลสุดลูกหูลูกตา หาดทรายสีขาวสวยงามตา ช่างเป็นบรรยากาศที่ดีเอามากๆ และเวลาต่อมา ทั้งสามก็ได้เล่นน้ำกันอย่างสนุก บวกกับดื่มกินกันริมหาดพอได้บรรยากาศ มีเครื่องดื่มและของกินตามประสาวัยรุ่นที่มาพักผ่อน ดื่มกินกันเป็นเวลาช่วงเย็น จอห์นก็เกิดปวดฉี่ขึ้นมา ด้วยความขี้เกียจเดินเข้าไปในบ้าน จอห์นจึงบอกกับเพื่อนว่าขอตัวไปฉี่แป๊บ พร้อมกับเดินออกไปยังโขดหินที่ห่างออกไปประมาณ100 เมตร เจมส์ที่เชื่อเรื่องลี้ลับอยู่แล้ว จึงตะโกนบอกกับจอห์นดังขึ้น เฮ้ย มึงจะฉี่ตรงนั้นยังไง เกาะนี้มีเจ้าที่เจ้าทางนะเว้ย โถไอ้เจมส์หัวบาลาน ข้าฉี่ตามผาตามเขาเป็นประจำ ไม่เห็นจะเคยเจออะไรสักทีเลยวะ จอห์นเป็นคนที่ห่ำๆ ไม่ค่อยเชื่อและชอบท้าทายเรื่องพวกนี้ เจมส์ก็ต้องปล่อยเลยตามเลย เพราะก็คงได้แค่บอกแต่ห้ามคงจะเป็นไปไม่ได้ เวลาก็ล่วงเลยมาในช่วงเที่ยงคืน รอบๆหาดก็ไม่มีนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว เหลือแต่กลุ่มพวกเจมส์ที่นั่งดื่มกินกันอย่างสนุก ลมเย็นสบายๆบวกกับเสียงคลื่นซัดหาด เจมส์ได้มองออกไปรอบๆบริเวณ ก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ที่โขดหิน นั่งอยู่คนเดียวมืดๆนั่งคล้ายรับลมทะเล แต่ตอนนี้ใครจะมานั่งเล่นตอนดึกๆดื่นๆ และเป็นผู้หญิงด้วยยิ่งอันตราย ทั้งสามมองและวิเคราะห์ด้วยความสงสัย จอห์นก็เอ่ยปากขึ้นมาด้วยความเมา ว่าตนจะเข้าไปหาผู้หญิงคนนั้น เผื่อเขากำลังคิดจะฆ่าตัวตายขึ้นมา พวกเราจะได้ช่วยได้ทัน แต่เจมส์ได้เอะใจขึ้นมา ก็ได้ให้ความเห็นกับเพื่อนไปว่า ถ้าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนล่ะ เพราะเรานั่งตรงนี้ตั้งแต่หัวค่ำ ก็ไม่เห็นมีผู้หญิงคนไหนเดินมาเล่นที่โขดหินนี้เลย และในตอนนี้ดึกดื่นๆแบบนี้ มีผู้หญิงมานั่งที่โขดหินก็น่าแปลกไม่ใช่น้อย เฮ้ย ผีเผลอไม่มีหรอก นั่นมันคนชัดๆ เดี๋ยวข้าจะไปดูว่าคนหรือผี ด้วยความไม่เชื่อเรื่องผี จอห์นจึงเดินออกไปตรงไปที่ยังโขดหิน เจมส์และเหม่งที่เห็นเพื่อนเดินออกไป ก็ได้เดินตามไปด้วยด้วยความเป็นห่วง กลัวเพื่อนจะเป็นอะไรจะได้ช่วยได้ทัน เดินมาถึงยังโขดหิน จอร์จก็ได้ทำการตะโกนถามผู้หญิงคนนั้น ว่ามีอะไรให้ช่วยไหมทำไมถึงมานั่งที่นี่คนเดียว คุณครับ คุณครับ มานั่งทำอะไรที่นี่คนเดียวครับ เจมส์ได้ดูลักษณะของโขดหิน ซึ่งทำให้ตนต้องแปลกใจมากๆ เพราะโขดหินทั้งสูงและชันขนาดนี้ ผู้หญิงคนนี้ทำไมถึงมานั่งได้ง่ายดาย จอห์นเรียกอยู่นาน ผู้หญิงคนดังกล่าวก็ไม่ตอบสนองสักที เอาแต่นั่งนิ่งเหมือนไม่มีความรู้สึกอะไรทั้งสิ้น ผู้หญิงคนนั้นเริ่มตอบสนองคำเรียกของจอห์น เขาเหมือนพยายามมองที่ด้านหลัง ซึ่งเป็นจอห์นที่กำลังยืนเรียกอยู่ แต่สิ่งที่ต้องทำให้จอห์นที่อยู่ด้านหน้าสุด และเจมส์กับเหม่งต้องยืนนิ่งและตกใจ ผู้หญิงคนนั้นหันมาเฉพาะหัว ใบหน้าเต็มไปด้วยแผลและเลือดเต็มไปหมด ทั้งสามยืนนิ่งและขาแข็ง ร่างกายสะท้านไปประมาณ1 นาที สติก็ได้กลับมาที่ตัว และพร้อมใจกันวิ่งโดยสัญชาตญาณมนุษย์ ตะโกนร้องเสียงดังไปทั่วบริเวณ ทั้งสามได้เข้ามาในห้องพัก พร้อมกับนั่งตั้งวงกัน และเล่าถึงเหตุการณ์ที่เจอมาเมื่อสักครู่ ข้าบอกแล้ว ว่านั่นไม่ใช่คนแน่นอน เป็นไงเจอดีเข้าแล้วไง เออ ข้าเชื่อเรื่องผีเข้ามาทันทีเลยว่ะ ทั้งสามได้นอนรวมกันในห้อง และพยายามข่มตาหลับลงไป ถึงแม้จะรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่าง ที่เดินรอบๆบริเวณที่พักไปมา และบางทีเสียงนั้นก็อยู่บนหลังคา แต่ทั้งสามเก็บความสงสัยทุกอย่างในคืนนั้น ไว้เอามาคุยกันในวันรุ่งขึ้น และพยายามหลับลงไปในที่สุด รุ่งเช้าของวันต่อมา ทั้งสามได้เตรียมตัวที่จะกลับทันที โดยไปห้องอีกคืนทิ้งเปล่าๆโดยทันที แต่ดีที่คุยและบอกเหตุผลกับพนักงานห้องพัก เขาก็คืนเงินค่าเช่าให้คืนที่เหลือ และจากการสอบถามพนักงานห้องพัก ว่าตนเจอเรื่องราวแบบนี้เมื่อคืน พนักงานก็แอบบอกกับพวกเจมส์ว่า โขดหินตรงนั้นคนพบเจอบ่อย เมื่อก่อนเคยมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปถ่ายรูปบริเวณนั้น และเกิดพลัดตกจากโขดหินนั้น และถูกน้ำทะเลพัดหายไปต่อหน้าแฟน และหลังจากนั้นก็มีคนพบเจอผู้หญิงคนนี้บ่อย และไม่มีใครกล้าที่จะไปเล่นบริเวณโขดหินนั้นเลย และเรื่องราวในครั้งนี้ ก็ได้จบลงแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปอนิเมชั่นแบบนี้ และเรื่องเล่าของสถานที่ไหน ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ เผื่อเรื่องไหนน่าสนใจ ทางเราจะนำมาทำเป็นอนิเมชั่นให้พวกเราได้รับชมรับฟังกันนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ